นี่ นี่ทางนี้ เออ สองมือ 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 ไหน อ่ะ ทำหน้าสวยก่อนค่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ อ่ะ นะ บีบนะ อ่ะ นี่ นี่ อ่ะ นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว ไหนไป ไหนยิ้มหวานๆ หน้าสวยๆ ก่อน <laughs> เอาแล้ว เละแล้ว เละแล้ว โอ้ ป๊าป๊าสอนอย่างนี้ได้เหรอคะ สวยไหมคะ
สวย
เออ น้องนาย สวยไหมคะ
สวย
สวยเหรอคะที่ทำอยู่เนี่ย ไหนยิ้มหวานก่อน <laughs> ไหนยิ้มหวานก่อน ทำหน้าสวยก่อน ทำหน้าสวยก่อน น้องนายทำหน้าสวยให้ดูก่อน เร็ว หน้าสวย อันนี้ อันนี้ ไหน ไหน ไหนดูหน้าสิ ดูหน้าสิ <laughs> ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน <laughs>